ซิงค์บ้านใครที่รั่วตรงนี้ดูเลยมีเศษอาหารมีขยะหรือเปล่ายิ่งตรงนี้ยิ่งรั่วบ่อย ถ้ามีเศษอาหารมีขยะให้คุณหมุนออกได้เลยแล้วก็ขยะไปทิ้ง ตรงนี้ดักกลิ่นมีโอลิงอยู่นะครับกลิ่นจะไม่กระจายในห้องครัวอย่างแน่นอนนะครับแบบนี้ service ได้ผมการันตีซิงค์ล้างจานเนี่ยเวลาเราต่อนะเราจะต้องต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงบ่อดักไขมันซึ่งบ่อดักไขมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ2จุดเนี้ยคุณสังเกตแล้วมีฝาสเตนเลสเห็นไหมจุดเนี้ยสมมุติเป็นถังแซดจุดนี้ก็จะเป็นบ่อดักไขมัน สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกาสโต Ratchaphruek-Rama 5หลังนี้อีกแล้ว งานนี้นะครับจะเป็นงานเกี่ยวกับห้องครัวหลังบ้านนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับและห้องครัวนี้เป็นห้องครัวที่ทนปลวกทนน้ำมากๆเลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ปูนหน้าบานเป็นลายไม้แต่เป็นพลาสติกลายไม้นะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกันครับ ในส่วนนี้นะครับผมยืนอยู่ในส่วนของตัวบ้านนะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับโครงการคาสโตเนี่ยเขามีกระจกให้บานใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีบานเฟียมตายข้างบนนะซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นการโชว์ห้องครัวคุณผู้ชมในส่วนนี้ผมจะบอกให้นะครับว่า เวลาเพื่อนบ้านคุณมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกในตัวถูกไหมถ้าเป็นทาวน์โฮมตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับเพื่อนบ้านคุณมาก็นั่งตรงนี้เสร็จมองซ้ายมือโอ้ครัวสวยจังเลยเห็นไหมตรงนี้มันเป็นเสมือนหนึ่งในตัวบ้านคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าห้องครัวเนี้ยนะครับเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าตรงนี้เป็นในส่วนของห้องครัวแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของโซนซักล้างเราทำการแบ่งแยกกันเป็น2 step เพราะเวลาทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เข้าตัวบ้าน ตัวบ้านคุณจะไม่เหม็นเพราะว่าการทำอาหารบางอย่างเช่นผัดกะเพราหรืออะไรก็ได้ที่มีกลิ่นแรงๆเนี่ยกลิ่นเข้าตัวบ้านบ้านคุณนี่จะเหม็นกลิ่นกับข้าวเลยนะแต่เราทำแยก2 step ให้นะครับเพื่อที่จะระบายอากาศออกไปทางด้านบนนะครับตรงนี้เป็นที่ระบายอากาศมีระแนงโป่งนะครับโล่งแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ หน้ากากหูดูดควันตากล้องต้องมายืนตรงนี้นี่เลยนี่หน้ากากหูดูดควันเวลาทำอาหารหูดูดควันดูเสร็จเป่าออกทางนี้พอเป่าออกเสร็จอย่าลืมนะคุณผู้ชมปิดประตูหน่อย ถ้าไม่ปิดมันก็เข้าไปใช่ไหมปิดประตูเสร็จอากาศที่อยู่นี้มันก็ระบายขึ้นไปข้างบน ดังนั้น ฮูดที่ดูดอาหารร้อนๆอากาศจากตรงนี้มันก็ผลักออกขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นระแนงโปร่งนะ ตรงนี้เราทำโปร่งที่จะให้อากาศมันออกได้ง่ายแต่ว่าเวลาฝนตกตรงนี้มันเปียกไหมก็เปียกแน่นอนเรายังมี floor drain ให้ด้วยนี่เป็นที่ระบายน้ำตรงนี้จุดนี้เป็น floor drain นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำเอาไว้ล้างพื้นนะครับส่วนมุมนี้จะเป็นลักษณะของปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำนะครับมุมนี้คุณผู้ชมมีท่อน้ำทิ้งแล้วแล้วก็มีก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟกันน้ำเปิดได้ ตรงนี้ ในส่วนนี้เป็นในส่วนของวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เลย ซึ่งด้านบนตรงนี้เราเป็นหลังคาระแนงทึบตรงนี้ฝนก็จะไม่ตกมาเปียกเครื่องซักผ้า แต่ถามว่ามีกระเด็นมาไหมต้องตอบเลยว่ามีแน่นอนนะครับ ปกติแล้วเครื่องซักผ้าเนี่ยผมจะเอาให้ไว้ในห้องครัว แต่หลังเนี้ยผมเดานะเนื่องจากท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการวางตู้เย็น และต้องเอาเครื่องซักผ้ามาไว้ข้างนอก เครื่องซักผ้าตรงนี้บอกนิดนึงว่าจะต้องมีผ้าคลุมนิดนึงนะ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ต่อมานะครับผมจะเล่าถึงการทำตั้งแต่ต้นเลยคุณผู้ชม การทำตั้งแต่ต้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาลงเสาเข็มให้แล้วใช่ไหมเราก็แค่มาวางเรื่องระบบน้ำตรงพื้นเลยนะครับ ต้องแยกพื้นสกัดพื้นก่อนนะ เพื่อที่จะฝังท่อไปที่ใต้พื้นนะครับ แล้วก็ทำการปรับระดับพื้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องวางท่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานคุณผู้ชม หรือเป็นพวกท่อ service อย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นฝาสเตนเลสนะครับ เพื่อที่จะขันน็อตนะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา service ได้ ตรงนี้ดักกลิ่นมี O-ring อยู่นะครับ กลิ่นจะไม่กระจายในห้องครัวอย่างแน่นอนนะครับ แบบนี้ service ได้ ผมการันตีซิงค์ล้างจานเนี่ยเวลาเราต่อนะ เราจะต้องต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงบ่อดักไขมัน ซึ่งบ่อดักไขมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ 2 จุดเนี้ยคุณสังเกตแล้วมีฝาสเตนเลสเห็นไหมจุดเนี้ยสมมุติเป็นถังแซดจุดนี้ก็จะเป็นบ่อดักไขมัน ซึ่งซิงค์ล้างจานเนี่ยเวลางานต่อเติมเนี่ยถ้าถูกต้องเลยนะ ถ้าโครงการเขามาตรวจนะครับ ซิงค์ล้างจานผมลงบ่อดักไขมันเท่านั้น เพราะว่าเป็นกฎของโครงการ บ่อดักไขมันเนี่ยนะครับเวลาเราต่อลงไปแล้วนะครับ น้ำทิ้งตรงนั้นนะครับ และ บ่อดักไขมันเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันไม่เท่ากับบ่ออุจจาระแน่นอนนะครับ และเราก็ยังมีตัวดักกลิ่นใต้ซิงค์อีกด้วยนะครับ เป็นข้องอตัวดักกลิ่นนะครับ ดังนั้นจะต้องต่อลงให้ถูกต้องนะครับ ว่าลงจุดไหน และพวกนี้ผมบอกให้เลยว่าอย่างที่ผมย้ำเลยนะ ผมเนี่ย ไม่เคยขันน็อต service เลย เพราะว่าซิงค์ล้างจานมันไม่ตัน เวลาผมทำกับข้าวทำอาหารคุณผู้ชม ตรงนี้ผมจะบอกให้ ตรงนี้มันมีตะกร้านะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยเขาไม่เอาตะกร้าเศษอาหารเลยเขาเอาออกวางไว้ข้างนอกเนี้ย แล้วเขาก็เอาเศษอาหารแล้วทิ้งลงไป ทิ้งลงไปในท่อ ทิ้งเสร็จเป็นไง มันก็ไปอุดตัน พออุดตันเสร็จเป็นไง มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้อง service อะต้องให้ช่างมาดูให้นะครับ ในเมื่อคุณทิ้งลงไปนะจุดแรกที่มีปัญหาก็คือ สะดือ สะดือข้างบนมีปัญหา ข้างล่างก็มีตามมานี่เลย โอ้โห คลิปนี้พูดกันมัน จุดที่มีปัญหาต่อมาคือสะดือตรงนี้คุณผู้ชม เศษอาหารจะตันตรงนี้ พอตันเสร็จน้ำเนี่ยนะครับ มันก็ขังแน่นใช่ไหมไอ้พวกเกลียวพวกนี้เกลียวข้อต่ออย่างเงี้ย เกลียวข้อต่ออย่างเงี้ย มันเป็นข้อต่อที่ใช้ O-ring ซึ่งเป็นจุกยางธรรมดา เป็นพลาสติกธรรมดา ไม่ได้ทากาว ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้ และมันก็สามารถรั่วได้ ดังนั้นซิงค์บ้านใครที่รั่ว ตรงนี้ดูเลย มีเศษอาหาร มีขยะหรือเปล่า ยิ่งตรงนี้ยิ่งรั่วบ่อย ถ้ามีเศษอาหาร มีขยะ ให้คุณหมุนออกได้เลย แล้วก็ขยะไปทิ้ง มันก็จะหมดการรั่วนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ เศษอาหารทิ้งแล้ว ทิ้งบ่อย ทิ้งบ่อย มันก็จะมีหลุดลอดไปตามท่อ ไปตามท่อไหลไปท่อไหลเข้าไปไหลเข้าไปท่อที่เราฝังเอาไว้ มันก็จะมาลงที่นี่ นี่มาลงตรงนี้ พอมาลงที่บ่อดักไขมันเป็นไง มันก็จะตันไปหมดเลย บางทีมันล้นขึ้นมาตรงนี้ด้วย ขนาดมีน็อตขันแน่นมี O-ring seal แล้วนะครับ มันอัดแน่นกันจนแบบล้นตัน พอขันน็อตออกมา โอ้โห เศษอาหารเต็มเลยนะครับ ไขมันเต็มเลย ดังนั้นบอกให้เลยว่า ไขมันน่ะเทลงไปได้นะ อย่าเทลงไปเยอะเกินนะครับ บางที่เนี่ยมองว่าบ้านเนี่ยโอ้โหนึกว่าเป็นร้านอาหารนะครับ เทน้ำมันลงไปเยอะ น้ำมันมันก็จะไปจับตัวกับอินทรีย์วัตถุ มันก็จะเป็นก้อนไขมันแข็งๆอยู่ข้างใน คุณก็ต้องขันน็อต service ง่ายมาก ซื้อ กรดเกลือ ซื้อโซดาไฟ ซื้อ EM โรยลงไป ย่อยสลายฟูไหลเป็นน้ำเป็นโจ๊กเลยสบายนะครับ ไม่ต้องจ้างช่างเลยเดี๋ยวนี้นะครับ พวกนี้ สารเคมีที่ย่อยสลายเนี่ยมีขายเยอะมากนะครับ ฝากเอาไว้ หรือสอบถามเราก็ได้นะ เดี๋ยวเราบอกให้ว่าเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรอะถ้ามันจะเป็นจริงเดือดร้อนจริงก็มาถามแล้วกัน เราบอกให้ก็ขอแค่คำขอบคุณก็ได้อะนะไม่ต้องเป็นลูกค้าก็ได้เอาไม่เป็นไร เพราะว่าเราอะบอกไปหลาย ๆ อย่าง เช่นคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าซิงค์ล้างจานซื้อที่ไหน แต่ก็ไม่ได้เป็นลูกค้าเรา เราก็บอกให้บางต้องบอกให้บางคนนะเป็นช่างเลยนะ เข้ามาถามนะครับเหล็กใช้แบบไหน ตรงนี้ใช้ยังไงไอ้นู่นใช้ยังไงไอ้นี่ใช้ยังไง เราบอกให้จนรู้สึกว่าพนักงานเราบอกว่าไม่ต้องไปประกาศได้ไหมว่าเราบอกอะไรประมาณนี้แต่ผมก็อยากบอกอะอยากจะแจกจ่ายอะนะฮะก็เอาเป็นว่าเอาพอสมควรแล้วกัน อะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยนะครับโอเค ต่อมาคุณผู้ชม ข้ามไปไกลเลยเมื่อกี้เรื่องอะไรเรื่องระบบธงระบบท่อนะครับ ต่อมาก็คือพอเราฝังท่อเสร็จเรียบร้อยทำจุด service เรียบร้อยเราก็มาเทพื้น พื้นเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2 step ครัวก็2 step พื้นต้อง2 step เหมือนกัน step นี้ห้องครัวจะสูงขึ้นกว่าโซนซักล้าง โซนซักล้างจะ ต่ำลงโอเคไหมเพื่อที่จะตรงเนี้ยเวลามันเปียกอะไรพวกนี้น้ำจะได้ไม่ล้นเข้ามานะครับและอย่างคือมีประตูกั้นให้ด้วยมีธรณีให้หน่อยนึงนะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่น้ำล้นนี่เป็นไปได้ยากนะครับพอเทพื้นเสร็จเรียบร้อยเรามาตั้งโครงสร้างโครงสร้างเนี่ยเราจะใช้เสา ตรงนี้จะมีเสาอยู่ฝังอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะมีอันนี้โชว์ชัด นี่ใช้เหล็กหนาเลย จะมีเสาตั้งทั้งหมด 6 จุด ฝั่งตัวบ้านตั้ง 3 ต้น ฝั่งนี้ตั้ง 3 ต้นนะ ก่อด้วยอิฐมวลเบาขึ้นไป พอก่อเสร็จสิ่งต่างๆ เราจะฝังผนังได้เยอะเลย เช่นปลั๊กไฟก็ฝังผนังได้นะครับ แล้วก็กระเบื้องที่เราปูกับผนังเนี่ย ก็ปูจากผนังที่เราก่อใหม่ ดังนั้นจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ ก่อผนังเสร็จมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทข้างบน เมทัลชีทเนี่ยเรามีฉนวน PE แล้วก็ตรงกลางใส่เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสซึ่งเป็นแผ่นขาวขุ่นเพื่อที่จะให้แสง UV ส่องผ่านลงมา ซึ่งพอส่องผ่านลงมาข้างล่างแล้วเป็นไง มันก็จะฆ่าเชื้อโรคทำให้ห้องครัวคุณไม่เหม็นอับ และอย่างนึงก็คือ จะช่วยประหยัดไฟตอนกลางวันคุณไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ แต่ถ้าผมบอกนิดนึงนะ ถ้าห้องครัวของใครคุณผู้ชมเนี่ยทั้งหมดนี้เลยเนี่ยผมจะบอกให้ทั้งหมดนี้เลย ใส่กระจกหมดเลย หรือใส่แผ่นพวกโพลีชีทอะใส่หมดเลยใส่หมดเลย ถ่ายรูปออกมาโอ้โหสวยมาก สวยมาก แต่ผมบอกให้เลยนะ ร้อนมาก นี่คุณผู้ชม ผมขอเช็ดเหงื่อ ผมบอกให้เลยนะ แค่แสงอันเนี้ยก็ร้อนแล้ว และของผมก็คือไม่ได้ครัวปิดทึบยังมีระบายอากาศยังมีอากาศถ่ายเทยังร้อนขนาดนี้ถ้าแผ่นใสเต็มๆทั้งหมดผมบอกให้เลยว่ายากมากๆมันร้อนมันใช้งานไม่ได้จริงหรอกเขาเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยดังนั้น ไม่แนะนำให้ใส่กระจกเต็มมีลูกค้าหลายท่านไปดูในเน็ตมาบอกอยากได้แบบนี้ผมบอกให้เลยว่าผมไม่อยากให้คุณสิ้นเปลืองเงินไม่อยากให้คุณบานปลายเมื่อคุณทำไปแล้วมันบานปลายแน่นอนเพราะวันหนึ่งคุณจะต้องเปลี่ยนแผ่นให้เรามาใส่แผ่นทึบนะฝากไว้ พอมุงแผ่นเรียบร้อยเรามาทำเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนแข็งแรงมากๆคุณผู้ชมเป็นปูนทั้งหมดหล่อในที่นะครับหล่อในที่ย้ำเลยนะหล่อในที่ฝากเหล็กเข้าไปเท เคาน์เตอร์คุณดูสิปูนหนาไหมเนี่ยคุณดูสินี่เห็นนะอันนี้คือขอบปูนนะเนี่ยหนาเลยนี่นี่หนาเลยคุณมาดูใกล้นี่หนาเลยนี่หนา เลยเห็นไหม หนามากแข็งแรงมากและเคาน์เตอร์พวกนี้นะครับเรา top นะครับว่าปูด้วยเป็นกระเบื้องพอร์ตเลนหรือเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ ซึ่งสามารถตำสากตำครกหั่นสับกระแทกทุบได้หมดเลยแต่นิดนึงไม่อยากให้เป็นรอยก็เอาผ้ามารองก่อนนะถ้าไม่เอาผ้ารองก็โป๊กโป๊กจริงมันก็อาจจะเป็นรอยได้นะครับซึ่ง top กับขาเลือกใช้เป็นกระเบื้องตัวเดียวกันมันก็เข้ากันนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยและต่อมาคือการเลือกใช้หน้าบาน หน้าบานอันนี้ยี่ห้อ King เป็นลายไม้เป็นพลาสติกตรงนี้ King เขาใช้ Water Print นะครับแล้วก็เคลือบด้วยนาโนนะครับตรงนี้ลายไม้ยึดติดดีแข็งแรงใต้เคาน์เตอร์ปูกระเบื้องให้หมดเลยทั้งกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นปูให้หมดเลยอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักพวกนี้มีให้นะครับเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นของกัสโต้ตรงนี้เขาจะเป็นช่องชาร์จคุณผู้ชมไม่สามารถใส่บานคู่ได้นะเราก็จะใช้เป็นบานเดี่ยวให้อย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นบานคู่ มันจะติด นะมันติดช่องชาร์จตรงนี้ตรงนี้เข้าใจเรานะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นบานเดี่ยวเนาะ ต่อมาเตาแก๊ส ตรงนี้ฝังเลย นี่ครับยี่ห้อเมกขายดีเพราะผมเนี่ยไปหลังไหนก็มีแต่เมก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 นะครับลูกค้าใช้เมกเกือบหมดเลยนะถ้ายังไงเมกก็ดูคลิปนี้แล้วก็ กิ้งก้างมาให้หน่อยไปสปอนเซอร์กันบ้างนะครับ <laughs> อ่ะเมกอย่างดีนะครับตรงนี้วางถังแก๊สด้านในคุณผู้ชมถังแก๊สจะอยู่ด้านล่างนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็ไม่ต้องกลัวมันระเบิดนะมันมี safety ไม่ต้องห่วงตรงนี้ทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้านบนก็จะเป็นตู้แขวนจะเป็นพวก ที่คว่ำจานอะไรต่างๆนะครับมีบางท่านนะครับก็ถามมาว่านะครับทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่ผมต้องบอกให้เลยว่าตอนนี้แพ็กเกจของเราอยู่ที่ 29,000 บาทย้ำเลยนะ 29,000 บาทมีให้ทุกอย่างเลยยกเว้น เตาแก๊ส ฮูดดูดควัน แล้วก็ตู้แขวน ที่คว่ำจานไม่มีให้แค่นั้นเองนะครับ ก็คือพวกติดผนังเนี่ยไม่มีให้นะครับ นอกนั้นมีให้หมดเลย แต่ว่าหน้าบานตรงนี้ เป็นรุ่น Platinum Nova สีขาวนะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นลายนี้เรา refund คืนเงินให้ แล้วคุณก็ไปซื้อมานะครับ โอเคเนาะ เมื่อกี้ขอโทษพี่เจ้าของบ้านด้วยนะ ตีแรงไปนิดนึงนะครับ ขอโทษครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองดูอีกรอบนึง เดินมาด้านนอกหน่อย ตอนนี้ เริ่มร้อนนะครับ เดินมาด้านนอกหน่อย อ่ะ พอเดินมาเปิดประตู โอ้โห อากาศ ดี โปร่งโล่งสบายนะครับ ก็2 step มันก็ดีแบบนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ละกันสำหรับใครที่มีบ้านทาวน์โฮมหรือเพื่อนใครที่ซื้อบ้านทาวน์โฮมแชร์คลิปนี้ให้เขาไปแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับ เพื่อนคุณจะได้เป็นประโยชน์ ไม่ทำกับเราไม่เป็นไร ย้ำแล้วย้ำอีกไม่ทำกับเราไม่เป็นไร ดูคลิปเราไป แต่ถ้าสงสัยตรงไหน อยากรู้ว่าอันนี้ซื้อตรงไหนนี่ซื้อตรงไหน add ไลน์มาสอบถามนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามได้เลย หรือถ้าใครมีแนวโน้มว่าทำดีไหมไม่ทำดีไหม add ไลน์ก่อน เราจะมีโปรโมชั่นยิงให้ทุกเดือนนะครับ ชอบโปรไหนก็รีบสมัครรีบตัดสินใจนะครับ ช่วงนี้โควิดอาจจะมีการจำกัดนะครับในการรับงานนิดนึงนะครับ ก็คือสมมุติว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเรารับ 200 หลังนะครับ เราอาจจะลดมาครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเรากลัวว่าพนักงานเราติดโควิดแล้วจะเกิดปัญหานะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเอง สวมแมสด้วย นี่แมสผม ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ